อ้าวสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม <laughs> โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ
ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนะ
หุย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 ฉันคนบ้านป่าหน้าตามืด Yes ฉันโจรบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร
ไอ้
หุย หุย หุยหุยหุย What อะไรวะโยโยโย
นะฉันคน บ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร เอ่ยดังหน้า หน้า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 ตา
โยบูบาลากูบาอูดาอีดา อูดาดาดา เย่เย่ ตูจะเอ้ยเอ้ย
รู้ ว่า มันไม่สมควรที่ยังกวน หัวใจเธอ ฉัน ขอโทษที ลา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  โอ และยังคอยหวังดี ทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ พอความจริงเธอนั้นมี เขา ก็นั้น เป็นคนที่สำคัญกว่า มันอาจจะผิดที่ เป็นอย่างนี้รักเธอจนสุดหัว จ้า
ยุทธศาสตร์ ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเฮ้ย กูลืมดูบ้า เฮ้ย ผมขี่ ไอ้ถุย วิ่งลุยท้องนะ เฮ้ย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  ผมคนบ้านป่า หน้าตาเหมือนพิษทองเจือเลย ละจะ เกีย ส่งดีสะ ทำไมเลเสีย ไปซะ ไปซะ ยาอม แซบคอ ไป เอายาอมให้กูหน่อยดะ ดะ ดะ